สำหรับการจ่ายเงินค่าป่วยการอสมนะครับปี 2566 เป็นแบบนี้นะครับพี่น้องครับ เดือนตุลาคม 2565 เงินโอนเข้าบัญชี 15 พฤศจิกายน 2565 เดือนพฤศจิกายน 2565 เงินโอนเข้าบัญชี 15 ธันวาคม 2565 เดือนธันวาคม 2565 เงินโอนเข้าบัญชี 13 มกราคม 2566 เดือนมกราคม 2566 เงินโอนเข้าบัญชี 15 กุมภาพันธ์ 2566 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 เงินโอนเข้าบัญชีวันที่ 15 มีนาคม 2566 เดือนมีนาคม 2566 เงินโอนเข้าบัญชี 12 เมษายน 2566 เมษายน 2566 เงินโอนเข้าบัญชี 15 พฤษภาคม 2566 เดือนพฤษภาคม 2566 เงินโอนเข้าบัญชี 15 มิถุนายน 2566 เดือนมิถุนายน 2566 เงินโอนเข้าบัญชี 14 กรกฎาคม 2566 เดือนกรกฎาคม 2566 เงินโอนเข้าบัญชีวันที่ 15 สิงหาคม 2566 เดือนสิงหาคม 2566 เงินโอนเข้าบัญชีวันที่ 15 กันยายน 2566 และเดือนกันยายน 2566 เงินโอนเข้าบัญชีวันที่ 12 ตุลาคม 2566 นะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับหมอชาติด้วยการกดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่า แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ